สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเป็นวันที่ สิบเอ็ด ของเซิร์ฟอ่าของเซิร์ฟผมนะ ซึ่งก็มีกิจกรรมใหม่เป็นทางด้านของการสุ่มอ่าเรนโงคุร่างแท้งนะนี่จะเป็นตัว อ่านี้ก็คือจะเป็นตู้ของธาตุไฟแล้วกันอ่าต้องบอกว่าเป็นตัวอ่าเป็นตู้ของธาตุไฟ ก็จะเป็นการเพิ่ม rate drop ของ ทันจิโร่ธาตุไฟแล้วก็เป็นเรนโงคุแท้งแล้วก็จะเป็นทางด้านของเนซึโกะซึ่งตู้เนี่ยมันจะเพิ่มแค่สามตัวมั้งที่เป็น rate drop เพิ่มนะแต่ว่ามันจะไม่เพิ่มเรนโงคุไอตัวล่าง damage แล้วกัน เอ้ยแต่ว่า rate มันเท่ากันนะหรือมันเพิ่มทุกตัวที่เป็นของตู้ไฟก็ไม่รู้นะแต่ว่าตัวธาตุน้ำบางตัวก็ก็เท่ากันอยู่นะ อืมประมาณนี้แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเรนโงคุร่างเนี่ยน่าจะเป็นตัวระดับ elite นะอ่าผมไม่รู้นะว่าเกมเนี่ยมัน ว่าตัวไหนมันจะเป็นตัวธรรมดากับตัว elite บ้างนะแต่ว่าเท่าที่ผมพอเข้าใจนะก็คืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยส่วนมากถ้ามันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมันจะมี เอ่อเดี๋ยวผมขอหาตัวอย่างก่อนนะแป๊บหนึ่ง อ่ะอย่างอันเนี้ย ถ้าอย่างถ้าอย่างอันนี้ใช่ไหมในเนี้ยมันก็จะมีให้เลือกตัวค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าบางอันน่ะบางอ่าบางอันน่ะมันจะมีให้เลือกแค่อย่างสมมติเอ่อ สมมติอ่าเหมือนเหมือนอันนี้เลยแต่ว่ามันจะไม่มีให้เลือกประมาณไม่ไม่มีให้เลือกเอ่อชิโนบุกับเรนโงคุอ่าแต่ว่าตัวอื่นอาจจะมีอะไรประมาณเนี้ยก็คือเกมเนี่ยถึงจะบอกว่าตัวมันเป็น tier เอส เอส อาร์ เหมือนกันเห็นไหมตัวมันจะเป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีเหมือนแยกประเภทเหมือนว่าเป็นตัวธรรมดา เอส เอส อาร์ ธรรมดากับตัว เอส เอส อาร์ ที่เป็นระดับ Elite ก็คือ เอส เอส อาร์ ที่เก่งกว่าตัว เอส เอส อาร์ ธรรมดาแล้วก็หายากกว่าอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็ <coughs> สำหรับกิจกรรมใหม่วันนี้นะอ่ะต้องขออันนี้เดี๋ยวบอกไว้เลยอ่าในคลิปตอนแรกว่าผมอ่ะบอกว่าจะสุ่มเรนโงคุนี้เนาะแต่ว่าพอดีว่าตอนกลางวันอ่ะผม เอ่อทำงานแล้วก็ไม่ว่างนะก็คือแบบ <laughs> ปกติอ่ะถ้าเกมรีสิบเอ็ดโมงใช่ไหมผมก็จะอ่าเคลียร์ภารกิจเกมทุกอย่างเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ประมาณเที่ยงถึงบ่ายอะไรประมาณเนี้ยก็จะเติมแพ็คที่แบบว่าจำเป็นหรือว่าเอาไว้ทำคลิปไว้แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบไม่ว่างเลยยาวๆแล้วก็เนี่ยก่อนจะมาอัดคลิปอะผมก็ทักไปหาเพจให้เขาเติมเขาบอกว่าอ่าปิดรับชั่วคราวก็เลยอ่ะไม่ได้เติมก็เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ก่อนเกมรีแล้วกันเดี๋ยวจะเติมแล้วก็เดี๋ยวจะอัดเป็นคลิปแยกในการสุ่มของอันนี้ไว้ให้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาประกอบกันในคลิปแล้วกันนะโอเคอ่านี่เป็นของเรนโงคุอันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นแพ็คใหม่ก็คือจะเป็นการเติมเติมแล้วมันจะได้เป็นทางด้านของตั๋วสุ่มตัว elite ตัวพิเศษนี่ก็นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรามีเรนโงคุอ่าร่างแท้งห้าดาวเราจะได้ของหนึ่งดาวแดงก็จะได้ของอ่าอันนี้หกดาวเก้าดาวก็ได้ของอ่าสิบสองดาวได้ของสิบห้าดาวได้ของสิบหกดาวได้ของแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นการเติมซื้อแล้วกัน แล้วก็นี่อย่างที่บอกไปเป็นของ Elite นะก็ใครอยากได้อ่าตัวไหนก็จัดเอาละกันนะแล้วก็การันตีของเรนโงคุนะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน หยกอ่ะมันต้องการันตีตอนเจ็ดสิบครั้งเจ็ดสิบครั้งครั้งละ สามพัน ก็เท่าว่า สามพัน คูณเจ็ดก็เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะการันตีอันแรกอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน อันที่สองก็อ่า สามห้าสิบห้าประมาณสี่หมื่นห้าอ่ะประมาณสี่หมื่นห้าจะได้ตัวการันตีตัวที่สองแต่ว่าถ้าใครจะเอาจริงๆนะผมว่าการันตีแค่ตัวแรกพอละตัวที่สองมันค่อนข้างเยอะไปนะมันเยอะไปแล้วก็ถ้าใครดวงดีก็เปิดได้ก่อนระหว่างทางอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับอ่ากิจกรรมสุ่มของเรนโงคุนะแล้วก็อันอื่นที่มีมาอีกไหมอ่ะของอันนี้ของกิยูหมดแล้วก็อันนี้มันยังมันยังสามารถแลกได้อีกนะมันยังสามารถแลกได้อีกสิบอ่าหนึ่งวันหลังจากหมดกิจกรรมตีแล้วสามารถแลกได้อีกหนึ่งวันก็มาแลกเอาละกันว่าใครอยากได้อันไหนยังไงก็แลกเอาละกันหรือถ้าใครอยากเติมมันก็น่าจะยังสามารถเติมได้ปะ อ๋อเติมไม่ได้ละเหรียญเหรียญหมดละแล้วก็มีอะไรอีกอะที่เป็นอีเวนต์เข้ามาใหม่อันนี้ไม่มีส่วนมากนี้จะเป็นพวกเติมเอ่อนี่สิบเอ็ดวันอีกสามวันได้อันนู้น อันนี้เป็นกิจกรรมของอันนี้ไม่มีนี่เป็น daily อ่ะอีกอันนึงอ่าอีกสองระบบที่เข้ามาใหม่นะก็คือจะเป็นทางด้านของตีข้ามเซิร์ฟนี่เป็น rank battle นะอันนี้ก็มาดูมหามหาสุลต่านเทพๆกันได้นะว่ามีใครกันบ้างนะแต่ว่าแต่ละคนนี่คือแบบว่า วี สิบสอง วี สิบเอ็ด อะไรพวกนี้กันเยอะค่อนข้างเยอะมากนะอย่างคนแรกเนี่ยคุณเศษน่าจะชื่อว่าเศษหรือเสกอะไรอย่างเนี่ย วี สิบสอง เลเวลแปดสิบ พลังอยู่ที่สามล้านนะร้อยพันหมื่นแสนล้านพลังอยู่ที่สามล้านด้วยแล้วก็ rank เขาอยู่ overload สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า แต้มละของผมอะไปได้สูงสุดก็คือ rank Lord ละแต่ว่าอ่าจะไปถึง overload ก็โดนตีร่วงมาก่อนนะก็เลยยังไม่ได้ไต่อ่ะเดี๋ยวในคลิปเนี่ยเราจะมาเราจะมาไต่แล้วกันนะว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนก็เดี๋ยวอธิบายทีละอันก่อนอ่ะอันนี้จะเป็นทางด้านของการ rank battle นะก็คือจะเป็นการตีข้ามเซิร์ฟมันจะทำการสุ่มอ่ามันน่าใช้ตั๋วเดียวกันกับตั๋ว arena นะ เดี๋ยวนะนี่ร้อยสิบเอ็ดใบเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะใช้ตั๋วเดียวกันแต่ถ้า arena ในเซิร์ฟอย่างเงี้ยมันจะใช้แค่ตีครั้งหนึ่งใช้ตั๋วหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยก็คือตีครั้งละสองตั๋วอ่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วตั๋วเนี้ยก็พยายามหามาสะสมไว้แล้วกันนะเพราะมันใช้ได้สองอีเวนต์แล้วก็มันจะมีของรางวัลสำหรับครั้งแรกนะนี่ของครั้งแรกก็คือถ้าเราไปจนถึง rank silver ได้เราก็จะได้ของ gold ได้ได้ของแพลตินัมได้ของ diamond ได้ของ lord ได้ของ over เอ่อ lord อันนี้มัน lord หรือ lord วะ lord มั้งเออ lord น่าจะเป็น lord มั้งนะถ้าผมใช่ปะวะโหลโหลโหลดหรือหลอดวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเริ่มงงกับภาษาละ L O R D Lord อ่ะ <laughs> โหลดเลยล่ะ Lord เออ <laughs> Lord อันนี้จะเป็น rank Lord แล้วก็เป็น Overlord นะก็จะมีของประมาณนี้ของผมก็คือได้นี้มาแล้วก็คือจะได้เป็นเศษเลือกอะไรประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็คือมันจะไปสุ่มอยู่ดีนะอันเนี้ยพอเรากดได้นี้ปุ๊บเราจะเลือกว่าจะเอาของอันไหนแล้วก็ในอันนั้นอ่ะมันก็จะไปสุ่ม random อีกทีหนึ่งแล้วกันอ่ะอันนี้ก็จะได้เหมือนกันปุ๊บของได้หินได้อ่าได้ ได้เหรียญแรกของข้ามเซิร์ฟอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดู shop กันสำหรับของข้ามเซิร์ฟนะก็จะมีของประมาณนี้ก็คือที่ผมเคยพูดไว้ใน หนึ่งถึงสอง คลิปที่แล้วว่า มันจะมีอะไรบ้าง ก็หลักๆเนี่ยมันจะมีที่ที่หน้าแรกนะ จะเป็นทางด้านของ Soul Crystal อันนี้จะไว้ทำการ reset ตัวละครของเรานะที่แบบเอ่อเราไม่อยากเล่นแล้ว ก็คือใช้หินเนี่ยในการ reset แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่มันเป็นค้อนอันนี้นะมันเอ่อมันคือการล็อก skill refine น่าจะเป็นเอ่อมันคือการล็อก skill refine แหละอ่ะประมาณนั้นเท่าที่ผมพูดอะถูกแล้วแหละเพราะเมื่อกี้มันก็เขียนอย่างนั้นแหละอ่ะแล้วจะมีให้แลกทางด้านของมิสซิรินะแล้วก็เอ่อมุยจิโร่นะแล้วก็จะเป็นทางด้านของเอ็นมู เอส เอส อาร์ นะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อีกสี่ตัวล่างก็จะเป็นทางด้านของอ่า เอส เอส อาร์ ธรรมดาแล้วกันนะก็ใช้แค่หมื่นห้าส่วนไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็น เอส เอส อาร์ ขั้นเหมือน Elite เขา Elite ขึ้นไปนะก็คือใช้ สามหมื่น แต้มนะก็ใช้แต้มเยอะกว่าแล้วก็ของประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นทางด้านของอันนี้ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นของกิจแชมเปี้ยนชิพเดี๋ยวนะอาจจะเป็นของอันนี้ จะเป็นของกิจอันนี้ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้เปิดให้เอ่อ start in หกสิบ อีกสัก สาม สามวันหรืออะไรประมาณเนี้ย อ่ะนี่นี่มันจะมีเวลาเปิดให้อยู่หน้านี้ อ่ะแต่ว่าเนี้ยเวลาเริ่มในอีกประมาณหกสิบชั่วโมงนะ คำนวณดูเองแล้วกันว่าประมาณไหนนะ อันนี้คือตอน สามสิบหก ทุ่มสามสิบหก อ่ะ ประมาณนี้หลักๆคือเนี่ยมีอยู่สองอันที่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ของรางวัลก็จะมีนี่เอ่ออันนี้ อันนี้ อันนี้อย่างที่บอกไปในแรงที่เปิดแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะมีเป็นทางด้านของอ่ะมีคอร์รีเอ่อล็อกรีไฟเหมือนกัน มีหินรูน มีทันจิโร่ร่างปานวารีเนสโกะร่างอสูรเด็กน้อยเนี่ย อสูรเด็กน้อย แล้วก็จะมีทางด้านของเทนเงิน แล้วก็จะเป็นทางด้านของรุยเอ่อ เอส เอส อาร์ นะ ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่ พอสมควร อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเอ่อ arena ข้ามเซิร์ฟกัน เดี๋ยวเรามาส่องมหาเทพกัน อ่ะ คนแรกพลังสามล้าน โอ้ คิวทาโร่สองดาวลุง ลุยหนึ่งดาวลุง เทนเงินหนึ่งดาวลุง เอ่อ กิยูสามดาวลุง โอ้ ทีมหลักพลังสองล้านสองนะ ทีมรองเขาพลังเก้าแสนอะคือพลังเยอะกว่าผมอีกนะทีมรอง แต่ว่าตัวแบก ตัวแบกมันเหมือนไม่เยอะนะ แต่ทำไมมันเก่งจังวะ สองแสนสาม สองแสนสาม แสนกว่า แสนกว่า ตัวแบกหลักๆน่าจะมีแค่สองตัวนั่นแหละ เออ ตัวที่เหลือก็เอามาใส่มันอาจจะครบๆ แต่ทีมแรกนี่คือดุดันมากนะ เนี่ย บอกแล้วนะเนี่ย วี สิบสอง นะ นี่ หนัก หนักแบบหนักจัดอะ <laughs> ไม่แน่ใจแล้ว วี สิบสอง เนี่ยมันโดนไปเท่าไหร่นะ รู้แต่ว่ามันรู้สึกว่า มันมีคนใน ใน ใน อ่า ในแชทด้วยมันบอกว่า ใน ในแชทกลุ่มนะ มันบอกว่า อ่า เขาบอกประมาณว่า จี เอ็ม มาทดสอบเซิร์ฟครับ <laughs> ก็คือแบบหนักจริงนะเว้ยเนี่ย อย่างกิวทาโร่กับลุยเนี่ย คือแบบ ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะ อย่าง อย่างตัวอื่นอ่ะ อ่ะ ยังพอเข้าใจว่ามันเป็นตัวธรรมดา มันยังหาตัวค่อนข้างง่ายหน่อย แต่ว่าอย่างกิวทาโร่กับลุยเนี่ย มันไม่ธรรมดานะเว้ย ที่จะอัพมาจนถึงระดับนี้ได้อะ ก็คือมันค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรนะ อย่างกิวทาโร่เนี่ย อ่ะ ยังพอเข้าใจว่ามันมีแลกให้จากกิจกรรมอะไรค่อนข้างเยอะ แต่ลุยเนี่ย ลุยเนี่ยมีให้แลกน้อยมากนะ นอกจากว่าเราจะเปิดตั๋วแดงแล้วเราก็แลกอ่ะ เออ แต่เนี้ยคือลุยนี่คือพีคมาก มา ต่อไปคนที่สองนะ ก็โอ้อ่าจะมีมิสซิรี่นะที่แปลกๆออกมา ก็เป็นมิสซิรี่หนึ่งดาวลุง แล้วก็ซากอนจิหนึ่งดาวลุงกิทาโร่หนึ่งดาวลุงลุยแค่สามดาวแดงอ่ะ แล้วก็อินุสเกะสามดาวฟ้า กิยูสามดาวฟ้า โอเคประมาณนี้ หลักๆเนี่ยใครที่อัพเป็นกรอบลุงเขาน่าจะเล่นทีมเนี่ยเป็นทีมหลักซะมากกว่า อย่างอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี่ธาตุ แล้วก็มีอันนี้สองอัน โอเค เป็นธาตุไฟสอง แล้วก็ที่เหลือเป็นสี่ นะ ถัดไปจะเป็น วี พี สิบ นะ ก็เรนโงคุแท้งหนึ่งดาวลุงนั่นเองนะ แล้วก็จะเป็นตัวอื่นประมาณนี้แล้วกันนะ เอาจริงอ่ะ ต่อให้ วี ไอ พี เท่ากันอ่ะ บางคนพลังมันห่างกันค่อนข้างเยอะนะ ด้วยแต่ละคนอ่ะดวงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ มันจะเปิดได้ตัวไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เนี่ยพลังล้านสี่ โอเค ถัดไปจะเป็นทางด้านของโอยาเต้ วี เอ็น มั้ง ถ้าจำอ่านไม่ผิด อ่ะ ตัวละครประมาณนี้แล้วกัน ถือว่ากลางๆแล้วกันนะ ไม่ถือว่ากลางหรอก ไอ้แค่พลังมันเยอะกว่าเราอยู่แล้วแหละ โอเค ต่อไป วี สิบ ก็ เอาจริงหลักๆก็น่าจะมีแค่ตัว meta ประมาณนั้นแหละ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เอ้ยแต่กรอบอันนี้มันเอามาจากไหนกันวะ กรอบน่าจะมาจากการเติมอันนี้มั้ง part part ล่าสุดที่เข้ามา อ่ะ กรอบจะเป็นจากอันนี้ เติม part ล่าสุด แต่ว่านี่อยู่ได้แค่สามสิบวันนะ ก็เอาจริงมันควรจะทำเป็นกรอบถาวรนะ แต่ว่าด้วยความที่มันบวก status ด้วยหรอมั้งเขาเลยไม่อยากให้มันอยู่ถาวรนะ ก็เป็น Master Slayer แพ็คนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ก็ถ้าเติมกับร้านมันก็จะถูกกว่านี้แหละ แล้วก็ได้ฉายามาได้ของอื่นๆ ได้ตั๋วแดง สิบสอง ใบ ถือว่าเยอะอยู่ ตั๋วธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร หมื่นสองพัน แล้วก็เลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ น่าจะมีทุกตัวยกเว้นอสูร เพราะอย่างเงี้ยมีกิยู มีชิโนบุ มีเรนโงคุแท้ง มีเอ่อมิสริ มีมุจิโร่ มีเทนเงน อ่ะ มีทุกตัวแหละ ยกเว้นอสูร อ่ะ ถือว่าอันนี้คุ้มนะ แต่ว่าราคาก็ไอ้นี่อยู่ แต่ว่าถ้าเติมกับร้านมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะ เติมกับร้านอาจจะสักแปดเก้าร้อยประมาณนั่นแหละ โอเค มาเดี๋ยวเรามาตี arena หรืออัปเดตตัวละครก่อนดี อ่ะเดี๋ยวอัปเดตตัวละครนิดนึงแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ตัวละครของเรานะ เรนโงคุอยู่ที่เอ่อ สิบสี่ดาว อ่ะ เรนโงคุอยู่ที่สิบสี่ดาวนั่นเองนะ ก็เลเวลสองร้อยห้าสิบนะ อันนี้ยังอัพต่อไม่ได้นะ ตัวละครอะไรพวกเนี้ยพอเอ่อพร้อมแล้ว หินพร้อมแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องมีตัวละครสิบสองดาวห้าตัว ตอนนี้ใน ไอ ดี ผมมีสิบสองดาวอยู่แค่สามตัวขาดสองตัวนะ ก็ถึงจะอัพต่อได้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน พวก skill เอ่อ พวกอาวุธ พวกคัมภีร์อะไรก็ยังเหมือนเหมือนเดิม มีคอมมาที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย มา ต่อไปจะเป็นทางด้านของอ่าธรรมโยนะ ก็ สิบสามดาว เออ สิบสามดาว เลเวลอยู่ที่สองร้อยสิบอยู่นะ ก็ยังอัพ อัพต่อได้อีกนิดหน่อยแหละ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมจะอัพทีละสิบเวล อ่ะ แล้วพวกของสวมใส่อะไรก็นั่นแหละ ประมาณเท่าๆเดิมแหละ ส่วนมากก็จะมีเท่าๆเดิม กิยูก็นี่ประมาณนี้ อันนี้อัพดาวต่อได้แล้ว แต่ว่ามันกินตัวพวก อ่า ซาคอนจิ ซาคอนจิผมจะเก็บไว้อยู่ เพราะเดี๋ยวเราสามารถอัพซาคอนจิเป็นอันนี้ได้ละ ขาดนิดหน่อย ขาด ขาดเก้าดาว ไม่กี่ตัวเดี๋ยวก็ได้ละ ขาด ขาดตัวห้าดาว ไม่กี่ตัวเดี๋ยวก็ทำเก้าดาวได้ โอเค ต่อไปจะเป็นทางด้านของชิโนบุนะ ของอะไรก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ ไอเทมอะไร เอาจริงขาดอีกเยอะแหละ มา เรนโงคุแท้งนี่ ของประมาณนี้ เลเวลก็ร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้แหละ พื้นๆนะ ยังไม่ถือว่าหนักมาก อ่า กิวทาโร่ก็อะไรก็ประมาณนี้เหมือนกับที่รีวิวไปแล้วกันนะนี่ บางคนบอกนะว่าทำไมถึงไม่ไป test ใน arena นะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ผมยังปั้นไม่สุด เออ แล้วจะให้ไป test ใน arena แบบจริงจังขนาดนั้นนะก็คือตาย คือไม่ได้ทำการรีวิวหรอกเปิดไปถึงปุ๊บเผลอๆโดนตีตายก่อน <laughs> เดี๋ยวรอให้มันสุดก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำรีวิวแบบจัดเต็มกันอีกทีนึง โอเค ตัวอื่นก็ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะคร่าวๆ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาตีกันใน rank อันนี้เลยดีกว่า หาคู่แป๊บหนึ่ง มา อันนี้ผมเอาทีมรองลงมาก่อนนะ มันน่าจะเป็นระบบแบบ อ่า ตีผ่านไปเรื่อย ถ้าสมมติทีมเขาตีทีมเราชนะ เขาต้องมาเจอกับทีมที่สองเราอะไรประมาณนี้ มันสามารถเร่งความเร็วสามได้ปะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราทีมรองมาลดเลือดนิดนึง ปาดเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปเจอกับทีมหลักเราอีกทีหนึ่ง เรนโกคุ ปาดเข้าให้ แตก อ๋อ นี่เขาใส่เป็น น่าจะเป็น ไม่ เอ่อ เขาได้ใส่เป็นคัมภีร์ ถ้าไม่ฆ่าได้ก็เป็น เมื่อติดคิ จะไล่โจมตี อ่ะ ประมาณนี้ ไม่ได้ใส่เป็น combo เพราะเมื่อกี้เหมือน skill เหมือน skill อ่า ของคัมภีร์ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ได้ ulti รอบหนึ่ง โอเค เออ ไหนนะ เป็นแบบที่ผมบอกจริงๆด้วย มา ภาพก็ให้ โอ้ ปาดแรงจังวะเรนโงคุ ปาดเรนโงคุแทงเราเข้าเยอะอยู่เนี่ย หรือว่าเราควรเอาทีมหลักไว้อันแรกดีวะ เพราะส่วนมากเขาก็เอาทีมหลักไว้อันแรกกันนะ เพราะว่าทีมรองเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับเอาทีม เอาทีม เอ่อ เอาทีมหลักไว้อันแรกดีกว่า ทีมรองเอาไว้อันสอง เพราะยังไงถ้าทีมหลักเราแพ้ทีมรองก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี มีค่าเท่ากัน ปาดเข้าไปสองที มา ปาดเข้าไป แล้วก็ปาบปาบปาบมีโอกาสสตัน แต่ก็ไม่สตัน โอเค ปาดเข้าไป โอเค อันนี้น่าจะชนะแล้วนะ อันนี้ขออนุญาตกดข้ามนะ มันน่าจะชนะแล้วแหละ เดี๋ยวจะได้ดูหลายๆคู่หน่อย อ้าว เอ๊ะ ผมตีไม่ชนะได้ไงวะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมเลยแล้วกัน เฮ้ย จังหวะเมื่อกี้มันควรชนะนะ เราไม่ชนะได้ไงวะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นอันนี้ก่อน แล้วก็เอาป้าธรรมโยอยู่หน้าแล้วกัน แล้วก็อันนี้เอาเป็นลด อ่า มีโอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตีแล้วกัน ส่วนทีมนี้เอาเป็น ซากอนจิอยู่หน้า เอ่อ นาคิอยู่บน โมอิจิโร่กับนี้อยู่นี่ โอเค อันนี้เอาเป็นฮิลแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ มา เฮ้ย เมื่อกี้แพ้ได้ไงอ่ะ What เมื่อกี้มันเหมือนจะไม่แพ้หรือเราไปแพ้ทีมสองเขาเหรอ ทีมสองมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เมื่อกี้ทีมหนึ่งมันน่าจะสุดของมันแล้วนะ โอ้ถอนสามตัวเลยเหรอ เฮ้ยดีแล้วที่เราเอาเรนโงคุไว้แนวหลัง อ่ะเมื่อกี้กิยูโดนทอนนะ แต่ว่าชิโนบุล้างซีซีให้ มา เรนโกคุ ปาดเขาให้สองแสนสี่ มากิยู ฟาดเข้าไปแตกหนึ่ง สกอนจิ ปาดเข้ามา ไอ้ปัง ยังข้องใจกับเมื่อกี้แพ้ได้ไงวะ โอเค อาตีมาอีก แล้วก็ตีเข้าไปซ้ำ มาโดนคืน เรนโกคุ พาพอให้ โอ้นี่ไล่ตี ปั๊บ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  ปาดเข้าไป ปาดเข้าไปอีก ตีเข้าไป ไปน้อมอะไรสักอย่าง โอ้แทงแตก แต่ทีมนี้เราน่าจะชนะนะ ถ้าแพ้อาจจะไปแพ้ทีมสองอะ ปาดเข้าไป แล้วก็ปาดซ้ำเข้าไป ปาดเข้าไปอีก แทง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  โอ้ไม่ตาย อ่ะ เรนโกคุ ปาดเขาให้สี่หมื่น มันจะเฉลี่ยมานะ เห็น damage มันอาจจะเยอะนะ แต่ว่าพอเอามาหารเฉลี่ยแล้วมันก็ประมาณนี้แหละ อย่างกิยูเนี่ย damage โดนไม่กี่เป้า แต่ว่า damage มันค่อนข้างแรงกว่า มา ปั๊บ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  แล้วก็ปาดเข้าไป อันนี้น่าจะชนะ เปล่า โอ้ stun ด้วย กิวทาโร่เนี่ยเป็นตัวขัดแนวหลังดีมากนะ เอ้ย เพิ่งเคยเห็น skill ของอิโนสุเกะร่างนี้ โอเค หืม โดนซีซีอะไรบ้างเนี่ย stun ลด speed โอ้ stun กี่ turn เนี่ย ไอ้ป้าทำโยเราโดน stun สอง turn เลยเหรอ มีเพิ่ม speed มีอะไรด้วย มา โอกาสชนะน่าจะมีอยู่นะ น่าจะมี โอ้ อย่า last stand อีก โอ้ย โอเคดีนะลิงคุณได้ไล่ตีอีกทีนึง เมื่อกี้ก็เป็นคัมภีร์นะ คัมภีร์ของคู่ต่อสู้ มันจะมีคัมภีร์ที่ชื่อเอ่อที่ชื่อ last stand แบบเมื่อกี้อยู่ ก็คือตายแล้วมีโอกาสฟื้นคืนชีพขึ้นมา มันจะมีอยู่คัมภีร์สองอันอะที่ตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมา มันจะมีอันนึงที่โอกาสคืนชีพเยอะ แต่ว่าอ่าเลือดที่ คืนชีพขึ้นมาน้อย ส่วนอีกอันนึงก็คือโอกาสคืนชีพน้อย แต่ว่าเลือดเด้งขึ้นมาเยอะ อ่ะ ประมาณนี้มันมีสองแบบ โอเค อ่ะ ประมาณนี้สำหรับตีข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะ ก็เออเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีนะ พยายามไต่ให้ได้สูงสุดเท่าที่เราไหวแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะมีรางวัลตอนท้ายให้อีกมั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ อันนี้จะเป็นรางวัลน่าจะเป็นรางวัลตอนจบนะ ตอนจบซีซั่น ถ้าเราได้อันไหนเนี่ย ถ้าเราได้อยู่ rank ไหนอ่ะ อ่ะ มันก็จะได้ของรางวัลประมาณนั้น แล้วก็อ่าถ้าอยู่ rank สูงสุดก็จะได้ฉายานี้เจ็ดวันไอ้พวกฉายาเกมนี้มันอยู่ไม่มีถาวรเลยไงวะ เอกกรอบเนี่ยกรอบ เห็นอยู่ไม่เห็นจะถาวรเลย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวกิจกรรมใหม่ของวันที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะ อ่า ไอ arena เนี่ยอาจจะไม่ใช่ของวันที่ สิบเอ็ด หรอก แต่ว่า ไอเนี้ยอย่างตัว edit อันเนี้ย อันนี้คือวันที่ สิบเอ็ด นะ น่าจะเป็น สิบเอ็ด ของทุกเซิร์ฟแหละ โอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม